สวัสดีครับผม เย็นนี้ผมจะพามา ทำก้อยกุ้งฝอยครับผม ครับครั้งแรกก็ เอา กุ้งที่เราได้มาครับผม ใส่ลงไปครับภาชนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ใส่พวก ต้นหอม ใบ หอมใบเลื่อยแล้วก็ตะไคร้ครับผม ใส่ลงไปครับ ใส่เกลือไปนิดนึงครับ จะตามด้วยมะนาวครับผม นี่ครับ น้ำปลาร้าครับผมใส่ลงไปครับ แล้วก็พริกตามด้วยพริกครับผม ใส่เยอะไม่ได้ครับเผ็ด แล้วก็นี่สิ่งสำคัญครับผมข้าว คั่วครับ ที่เราคั่วเมื่อเช้าครับ ใส่ลงไปเลยครับ สิ่งที่อร่อยที่สุดครับผงนัวครับผม ผงนัวใส่ลงไปครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม นี่คือสูตรก้อยกุ้งฝอย ของผมครับ หอมหอมหอมครับผม ลองชิมดูครับ ว่ารสชาติเป็นไง อร่อยครับผม มาครับมาครับ ทานด้วยกันครับก้อยกุ้งฝอยครับผม ขาดไปนิดนึงครับ นี่ครับมะนาวครับผม พอแล้วครับแค่นี้ ปลาร้าก็พอแล้วครับเดี๋ยวจะ เค็มไปเปล่าๆครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับผมก้อยกุ้งครับ กุ้งที่หามาได้ครับผม แล้วก็ตักใส่จานครับ มาครับผม อร่อยด้วยกันครับก้อยกุ้งครับผม มาครับมาครับ ก้อยกุ้งอร่อยอร่อยครับ